สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star อ่าก็นะนับนาทีชั่วโมงถอยหลังและสลับ Street Fighter นะ อ่ะ เราก็มาคำนวณแบบว่าความเจ็บปวดกันหน่อยนะ <laughs> แล้วก็กิจกรรมที่เราผ่านไปได้นะ อ่ะสำหรับตัวผมนะ คือยังไงอ่ะ ผมกะตั้งใจตั้งแต่ทีแรกที่เพื่อนๆติดตามและเคยดูมา ผมคิดว่า แปดหมื่น มันพอสำหรับผมนะสำหรับ collab นี้นะ แต่ไปมาๆนะ แสนกว่ากว่าเออ ถ้าคิดคำนวณดูแล้วนะสำหรับ collab นี้นะ ทั้งการทำคลิปและไม่ทำคลิปนะ ทั้งสุ่มนอกรอบแล้วก็ไม่นอกรอบนะ เออ ผมเลยคิดว่า collabo ต่อไปนี้ collab ต่อไปนี้ อย่างน้อยๆก็ต้องแสนหนึ่งนะ ตั้งต้นเอาไว้สำหรับ rate rate ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกนะ <laughs> จะศูนย์มากไปไหนไหม อ่ะเรามาดูกันหน่อยนะว่า ผมได้เก็บอะไรไปบ้างนะ อ่าเริ่มจากตัวละครผมก็ครบนะ ไปดูกันเลย สำหรับตัวละครนะ ผมก็ได้ริวสามดาว ชุนหลีนะ ก็ อ่าแบบธรรมดาเฟตต้านะห้าดาวแล้วก็อาคุมะสี่ดาว อ่าสำหรับน้องชุนหลีอีกร่างนะร่างแดงอ่ะ ผมก็ได้เก็บสามดาวเรียบร้อยแล้วนะ ก็ฉิวเฉียดนะ เป็นช่วงเวลาวันสุดท้ายเหมือนกันนี่แหละ กว่าจะครบสามดาวนะ คิดว่าไม่ได้ซะแล้ว <laughs> แล้วก็เอ็มไบสันก็สามดาวนะ ผมพาไปดู อ่า อันนี้ผมไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมสักเท่าไหร่ทีนะ ก็เน้นสามตัวข้างบนเป็นหลักนะ เดี๋ยวค่อยมาอัพทีหลัง ส่วนลุกก็สามดาวนะ อ่าหัวโลคาซ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อยรถของลุกนะว่าผมผ่านไหมนะ อ่าฮะ ก็ mission clear เรียบร้อยแล้วนะ อ่าฮะ ตั้ง ไอ้ set active skill หนึ่งครั้งนะ อ่า โอเค แล้วก็มาดูที่ตรงนี้กันเลย อ่า การสร้างนี้ผมเหรียญนี้ผมสร้างให้นะ แต่ผมไม่รู้เอามาใช้ยังไงเหมือนกัน แล้วก็การ์ดก็ครบแล้ว ออฟ option card ก็ครบแล้วของถ้าไม่ตายก็ครบแล้ว ตรงนี้ผมแลกมาครบนะ ไม่ว่าจะเป็น option ที่ว่าสุ่มจากการ์ดนะ ไม่ว่า option ที่สุ่มจากตู้นะ ผมก็ได้มาครบแล้วนะ แต่ผมขายแค่เซตอย่างเดียวนะ ที่ผมไม่สามารถเอาได้นะ แต่ผมบอกบอกว่าผมมองว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อ่า มันแพ้ชุดนี้อยู่ดีนะ ผมพาไปดูที่กิจกรรมนะ อ่า แลกเปลี่ยนการ์ดเซตนี้ผมก็จัดมาสามใบครบนะ ทุกทุกเซตเลย อ่า โอเค และสำหรับกิจกรรมไต่หอนะ ถ้าใครไม่ผ่านนี่คือว่าพลาดนะ มันแจกเยอะมากจริงๆ อ่าก็ห้าสิบมาแล้วสำหรับ ไอ้ไตหอริวนะ แล้วก็ไตหออาคุมะก็ครบ ก็สำเร็จนะ กิจกรรม collab ครั้งนี้ อ่าก็มาเท้าฟาร์มกันหน่อยถ้าหากว่า อ่าส่วนตัวผมนะอยากให้ collab อันไหนมาครั้งต่อไปอันนี้ อ่าผมต้องขอพูดถึง collab จากอ่าไล่จาก ดี โอ เอ นะ Dead or Alive หก ก็มันเป็นเกี่ยวกับพวกอ่าท่ากระบวนท่านะนะ ดี โอ เอ เกี่ยวกับพวกกระบวนท่าการต่อสู้ที่ใช้กระบวนท่าศิลปะต่อสู้นะ อ่าแล้วก็ถัดจาก ดี โอ เอ มาก็เป็นอ่ากิวติเกียนะอ่า จี จี กิวติเกียก็ อันนี้เป็นสายอาวุธสายเวทนะสายพลังอาวุธสายเวทสายพลังเกียร์นะอ่าก็มันจะสลับกันนะ อ่าแล้วก็มาจากกิวติเกียก็มาลงที่เป็น Street Fighter นะอ่า Street Fighter ก็เป็นสายยังไงอ่ะ อ่ากระบวนท่าเหมือนกันนะเหมือนกับ Dead or Alive นะ อ่าฮะแต่ว่า หลังจากนี้ถ้าเป็นไปได้อ่ะจะสลับกันอ่ะกระบวนท่าอาวุธกระบวนท่าอาวุธ อืมมีอยู่ตำนานตำนานหนึ่งนะ ถ้าเปรียบเทียบว่า Street Street Fighter นี่เป็นเกมในตำนานนะ อีกเกมหนึ่งที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะ นั่นก็คือ Final Fantasy นะ แต่ถ้าหากว่า Final Fantasy เนี่ยถ้าอยากให้มาผมขอเป็น Final Fantasy เจ็ดนะ เพราะผมมองว่ามันเป็นภาคที่ว่าดังที่สุดแล้วนะสำหรับ Final Fantasy เจ็ดนะ และสำหรับตัวละครที่ผมอยากให้มานะ อืม นั่นก็คือคราวนะพระเอกตลอดกาลของเรา <laughs> อ่าคราวสกาย แล้วก็นางเอกนะ อีกคนนึงก็แอริสนะอือฮึ ผู้อ่อนโยน <laughs> แอริส แล้วก็ทีไฟคนนี้คือพลาดไม่ได้นะ อยากให้มานะ แบบว่าประกบคู่กับน้องไมค์ก็ได้นะเออประกบคู่กับน้องไมค์ก็ได้ อ่า อีกคนก็ เป็นตัวร้ายที่โคตรเท่นะซิฟิรอสอ่า คือถ้ามาได้นี้ อือหือรับรองว่า อ่า K O F All Star นี้เป็น All Star จริงๆนะรับรองถ้าหากว่ามี collab อ่า Final Fantasy มาได้นะ อีกอย่างเป็น Final Fantasy เจ็ดนะ ขอให้มานะ อ่า ครั้งต่อไปผมขอส่วนตัวนะ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมาพูดมากเลยนะ <laughs> พูดมาก อ่ะฮะเหลืออีก สองพัน กว่าๆลงพันห้านะ ผมจะไปสุ่มเล่นๆ นอกรอบด้วยกันสักดึกๆ เออ ไม่ดึกมากเลยมันก็บอกว่ามันออกดี จะลองดูนะ อ่ะฮะจากนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับ ช่วงนี้คนติดตามมาค่อนข้างจะโอเคนะ full power แน่ bye bye ครับ bye bye